ที่เนี่ยคือเอาตัวเกือบไม่รอดแล้ว ถ้าสมมติว่าคนนั้นไม่ไปปลุกก็ดีว่าข้าวย่อยดังวันนี้เลย คือเอกชัยตายอยู่ในบ้านนั้นนะ
อืม
คือน้ำมันไม่ใช่มันท่วมแต่น้ำท่วมถึงนู้น
อืม
มันมาแบบไม่เกรงใจกูเลยอ่ะ
ก็บอกเลยนะว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดจริงๆคุณผู้ชมคุณอภิยา
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่พี่เอกชัย
ค่ะ
ศรีวิชัยเขาค่อนข้างช็อกนะฮะกับน้ำป่าที่ไหลหลากที่เข้ามาท่วมเร็วมากเมื่อวานนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่าพูดไม่ออกเลยไม่คิดว่าชีวิตแม่จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้นะทั้งบ้านและก็โรงงานเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งทั้งหมดกำลังก่อสร้างเอาไว้ใกล้น้ำตกโตนแพรทอง ที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นบรรยากาศภาพนะฮะเก็บกวาดในบ้านหลังจากน้ำแรงพัดผ่านไปแล้วนะครับซึ่งน้ำท่วมหนักรอบนี้เป็นน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดที่ไหลท่วมอำเภอกงหราและอำเภอศรีนครินทร์ครับ ไม่ใช่แค่บ้านพี่เอกด้วยแต่สิ่งก่อสร้างที่อยู่ริมคลองและก็สำนักงานไฟฟ้าพลังน้ำห้วยลำสินก็ถึงกับพังเสียหายลอยไปกับน้ำเลยครับ พี่เอกบอกว่าตอนน้ำป่าไหลมาเนี่ยตัวเองกำลังนอนหลับอยู่ครับคุณผู้ชมแถมอยู่บ้านคนเดียวอีกด้วยแต่เดชะบุญโชคดีนะฮะหนีออกมาได้ทันส่วนความเสียหายบอกเลยว่าหนักมากนะครับทั้งอาคารสำนักงานบ้านพักแล้วก็รถยนต์เนี่ยจมน้ำมิดหลังคาถึงสี่คันเลยครับ อย่างที่บอกว่าหอบหิ้วมาได้แค่ชุดนอนที่ใส่อยู่นี่เองนะฮะนอกนั้นพี่เอกเอาอะไรออกมาไม่ทันเลยนะครับระดับน้ำสูงถึงเพดานห้องนอนทรัพย์สินต่างๆได้รับความเสียหายทั้งหมดครับทำให้ต้องไปพักที่บ้านมโนราอ้อมจิตที่ตำบลกงหราแทนก่อนครับ หลังจากนั้นพี่เอกเขายังมีการไลฟ์นะฮะพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วไลฟ์ขอบคุณชาวบ้านที่มาช่วยเหลือยามทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยหุงข้าวให้กินช่วยขนข้าวของแล้วก็ช่วยทำความสะอาดบ้านก็บอกว่าเป็นพระคุณที่จะไม่มีวันลืมนะครับซึ่งนี่ชาวบ้านหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นน้ำป่าพัทลุงที่น่าจะหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีแล้วครับ